สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮงคือเก่าเนาะค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว มาเจอกันกับเจ้อุ๊ในช่วงบ่ายๆคือเก่าเนาะ แดดแดดแดดคักแดดแน่ คุณพ่อคุณแม่เอ้ยแต่มันแดดเทิงลมเทิงแดดเนาะ เดี๋ยวไปมึงรู้แดดว่อนแดดวีพูนจะมันแดดคักนี่เนาะมึงเนี่ยค่ะ แต่ว่าดีว่ามันต้นไม้มันหลายแน่เนาะ ต้นไม้เยอะอยู่ ก็เลยพอได้นี่แหละ ได้พักได้พิงน้ำหมน้ำเงานี่แหละค่ะ มื้อนี้เจ้อุ๊สิพาคุณพ่อคุณแม่ไปตามแนวทางของปู่ตาว่าซั่นค่ะ ปู่ตาเนาะ ปู่ตา เพิ่นมาเข้าฝันก็ตามที่เพิ่นเว้าคร่าวๆให้ฟังเนาะค่ะ เพิ่นว่า แต่ว่าหม่องนี้นี่เคยถืกว่าซั่นค่ะ เคยถืกหลายเที่ยอยู่ ปู่ตาอยู่วังขอนสักว่าซั่นค่ะ แต่ว่าก็บ่ไกลกันกับน้องนัดสัมผัสผีดอกค่ะ บ่ไกลกัน อยู่คนละฟากท่งเนาะค่ะ กับน้องนัดสัมผัสผี หม่องของน้องนัดสัมผัสผีตะกี้ก็ว่าบ้า ว่ามันจับวางคือกันเนาะค่ะ ของน้องนัดสัมผัสผีก็ได้ มาที่นี่ มีคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นฝัน โอ้ย จักสิเว้าว่าจั่งใด เว้าบ่ออกเนาะค่ะ แนวบ่แม่นเจ้าของฝันเนาะ มีแต่ถามเพิ่นเนาะ ถามเพิ่น เพิ่นบอก เพิ่นว่าเพิ่นถืกมาสองสามงวดแล้ว หว่าง 22 522 นี่เพิ่นก็ถืก แต่ว่าเพิ่นมากระซิบก็กระซิบใส่หูว่า ไปซื้อเอาเลยอีหล่า 52 ว่าซั่น ว่า เพิ่นว่า กะ เพิ่นกะ โอ้ย มันแม่นบ่ เพิ่นว่า หลังจากที่ฝันแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมานั่งคิดอยู่ในใจ มันแม่นบ่ ว่าซั่น อันนี้คือเพิ่นเว้าให้ฟังแหมค่ะ วันนี้เพิ่นก็เลย บังเอิญพ้อเจ้อุ๊ เห็นเจ้อุ๊เพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ฟังแหมค่ะ อันนี้เป็นงวดที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะว่าซั่น แต่ว่าถืกก็บ่ถืกหลายตามภาษาผู้เฒ่าว่าซั่น งวดสุดท้ายนี่ได้อยู่ 30,000 ว่าซั่น เพิ่นว่า แนวผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็ซื้อเลขเป็นโตเนาะค่ะ ซื้อเลขเป็นโต ซื้อเลขเป็นตัว คัน 1,000 ก็ 13 14 บาทแล้วแต่จั่งซี้แหมค่ะ เอาโตหนึ่งเด้อ สองโตเด้อ โต คันโตหนึ่งนี่คือ 1,000 แหมค่ะ เพิ่นสิบอกว่าจั่งซั้น แต่ว่า หลังจากที่เพิ่นได้มาสี่งวด 4 งวด 3-4 งวดนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ที่แรกก็บ่ค่อยเชื่อปานใดก็ซื้อ10 บาท20 บาทว่าซั่นต่อมาก็พอมีก็เก็บเงินไว้ก่อนนะก็มาเข้าฝันอีกคือเก่ามาเข้าฝันก็ได้50 บาทจั่งซี้แหมค่ะ5 โต 4 โต 3 โตแล้วแต่เพิ่นบางคนเพิ่นก็ขายเป็นโตบางคนเพิ่นก็ขายเป็นบาทแต่ว่าส่วนใหญ่คนทางภาคอีสานสิซื้อเป็นโตเนาะค่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าส่วนเจ้อุ๊บ่แลบ่มักแหล้วคันว่าเป็นโตคันเอาก็เอาเป็น100 200 300อิหยังก็ว่าไปใบลอตเตอรี่2 ใบ3 ใบไปจั่งซั้นแต่ว่าเพิ่นว่าซื้อคันซื้อเป็นลอตเตอรี่มันก็บ่คุ้มแหมเฮาซื้อ100คันถูก2 ตัวก็ได้2,000ว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็สิบ่เผื่อรางวัลอื่นบ่ซั้นเดะเจ้อุ๊คิดว่าหวาเพิ่นว่าโอ๊ยลอตเตอรี่มันบ่เป็นตาซื้อดอกว่าซั้นคันซื้อคันเราลงทุน100น่ะบ่แม่น100พร้อม110 บาทได้2,000คัน2 โตน่ะว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยพากันนิยมซื้อกันเป็นโตว่าซั้นค่ะบัดทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าไปพ้อคนหลายหลายว่าซั้นว่าคือจั่งเป็นงานอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ว่าซั้นอันนี้คือเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเป็นงานอิหยังหลายหลายคนจอแจอยู่เป็นมีเวทีมีเปรียบเทียบก็คือจั่งงานทุ่งศรีเมืองจั่งซี้ว่าซั้นแต่ว่าบ่แม่นทุ่งศรีเมืองเพิ่นว่าเป็นงานอยู่ในหมู่บ้านว่าซั้นย่างไปแก่นั้นย่างไปแก่นี้เอ้าเบิ่งเพิ่นแม่นบ้านเจ้าของว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะมันเป็นเดินเทหินแปนเอิดเติดอยู่ว่าซั้นบัดทีนี้มันมีผู้ชายผู้หนึ่งนั่งอยู่เทิงเรือนน้อยคันว่าเรือนน้อยเพิ่นบ่แม่นเป็นศาลแหมค่ะเป็นอิหยังเขาเอิ้นศาลเพียงตาบ่รึอิหยังที่เป็นเสาเดียวแล้วเป็นหลังคาแหลมๆจั่งซี้แหมค่ะจั่งซี้แต่ว่าอันนี้น่ะเพิ่นว่าเป็นเสาเดียวเอาสังกะสีมุงเป็นหัวแหลมๆสิเป็นศาลเพียงตาธรรมดานี่ว่าซั้นค่ะนั่งอยู่แต่ว่าก็บ่แม่นว่าน้อยๆปานนั้นนี่คือลักษณะมันเป็นซั้นน่ะแหมค่ะนั่งอยู่นั่งคุยกันอยู่ว่าซั้นคนก็หลายหลายอยู่แก่พู้นอันตากับปู่นี่จั่งว่าเพิ่นว่าเป็นจักแม่นเป็นปู่เป็นตาจั่งซี้นะเพิ่นเลยเอิ้นว่าตาปู่เป็นเทิงปู่เป็นเทิงตาว่าซั้นเพิ่นว่านั่งคุยกันอยู่บัดทีนี้โดนเติบว่าซั้นหมอลำหมอร้องก็ซุมหนึ่งขึ้นเวทีแซวแซวอยู่คนก็ย่างสวนเสเฮฮาคือจั่งเป็นบุญนี่ว่าซั้นเพิ่นว่า บัดนี้ไอ้สองหลายคนอยู่แต่ว่าที่แน่ๆชัดๆคือสองคนนั่งยองยอคือคนเฒ่าโบราณนี่ว่าซั่นค่ะนั่งยองยอคุยกันเทิงกินข้าวว่าซั่นกินข้าวไปคุยกันไปว่าซั่นค่ะ กินไปคุยไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินก็ หลายพากันกินน่ะแหมค่ะแบบอย่างแซ่บอย่างเอร็ดอร่อยซุมหนึ่งกัน ซุมผู้หญิงก็นั่งอยู่ล้อมวงหั้งบ่ได้กินสิมีกินอยู่สองคน คือปู่กับตาหั้นล่ะค่ะว่าซั่นกินแล้วก็คุยกัน คุยกันสักพักหนึ่งแล้วบัดนี้เพิ่นละถามว่ามาแต่ไสล่ะอีหล่าว่าซั่น ตะมิดว่าเอิ้นเดี๋ยวๆตะมิดเอิ้นมาเด้ออีหล่ากินข้าวว่าซั่นว่า เพิ่นก็เห็นนั่งอยู่ซั่นเพิ่นก็โอ๊ยนุ่งเสื้อแบบคล้ายๆคือจั่งเสื้อหมอฮ่อมนี่ เสื้อก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเสื้อแบบคือยุบย้อมคามบ้านเราสมัยเก่านี่ว่าซั่นค่ะ มาเด้ออีหล่ากินข้าวว่าซั่นเพิ่นก็เลยก็แนม เบิ่งอยู่แต่ว่าหั้งบ่ปากว่าซั่น ยายแม่นั่นเพิ่นก็บ่ปาก บ่ปากแล้วบัดนี้สิพากันไปไสล่ะล่ะสิไปไสว่ามาเที่ยวงานบ่ว่าซั่นถามเลา เลาก็บ่ปากอีกคือเก่าเลาก็มีแต่เบิ่งเพราะว่าเลาบ่เคยรู้จักคนสองคนนี้ที่นั่งกินข้าวอยู่นั่นน่ะค่ะ เอ้าเรือนจั่งใดคือเป็นแปลกๆว่าซั่นคันว่าเรือนก็คือมีเสาเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า มันมีอยู่บ่ ว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดเรือนเสาเดียวพากันนั่งกินข้าวอยู่กินจั่งใดอยู่จั่งใดคือพากันอยู่ได้คือคนหลายคนอยู่เทิงหั้นว่าซั้น ความรู้สึกเลาว่า บัดทีนี้พ่อใหญ่อันหนึ่งก็เลยเว้าว่า เอ้ามาฮอดมาถึงก็ดีล่ะอีนางว่าซั้นมาฮอดมาถึงจั่งซี้ก็ดีแล้วว่าซั้นพ่อตาสิให้โชคเด้อว่าซั้น แม่ใหญ่นั่นเลาก็มีแต่ฟังเลาก็บ่ปากว่าเลาในความรู้สึกเลาเลาย้านน่ะแหมค่ะ พ่อสิให้โชคเด้อว่าซั้น เอาไปเบิ่งเอาไปลองเบิ่งว่าซั้น บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า053เด้อโชคน่ะอีหล่าไปหาซื้อเอาคันอยากได้เบี้ยน่ะ อยากได้เบี้ยอยากได้ ไอ้ เงินน่ะให้เอาไปซื้อเอาเด้อลองเบิ่งว่าซั้นผู้นั้นว่าอันผู้นั่งกินข้าวอยู่นำกันก็เถียงนี่บัดนี้ให้ว่ามันบ่แม่นตัวนั้นว่าซั้นมันบ่แม่นตัวนั้นว่าซั้น มันบ่แม่น035มันบ่แม่น530ว่าซั้น ผู้ที่สวนขึ้นมานี่ มันบ่แม่นตัวอีนางว่ามันสิแม่น516ตัวว่าซั้นว่ามันสิแม่น516ว่าซั้น บ้าว่าซั้นผู้นั้นให้ว่า คือสองตาน่ะเถียงกันแหมค่ะผู้หนึ่งว่า053ผู้หนึ่งว่า516เถียงกันไปเถียงกันมาว่าซั้นยายนั่นเลาก็จะได้สิย่างหนี พอดีว่าสิย่างหนีบัดอ้าวสิไปแล้วบ่อีหล่าบ่ทันพอเดะบ่ทันครบว่าซั้น บัดทีนี้อันข้างล่างน่ะให้ซื้อเอาเด้อ57ว่าซั่นว่า ป๊าดซั่นดิ คันอยากได้พากันเอาไปซื้อเอาอย่าซื้อแต่ผู้เดียวได้บอกผู้อื่นนำแหน่ คันถูกแล้วก็ จั่งค่อยมาใหม่มาหาพ่อใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า ป๊าดซั่นเนาะคือเว้าเป็นตา มันแต่ซั่นนี่เทิงว่าเป็นตาย้านนำล่ะค่ะเพราะว่า เพิ่นฝันเนาะฝันเป็นตาย้านว่าคนจั่งใดคืออยู่เรือนไอ้เสาเดียวจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยมันก็ถูกเคยถูกอยู่ถูกหลายเที่ยอยู่แต่ว่าก็บ่แม่นผู้นี้เป็นผู้บอกจั่งซี้นะค่ะ แบบว่าสิฝันเห็นเป็นตัวก็คือจั่งเป็นเห็นลอยมาแหน่เป็นเสียงกระซิบแหน่นะอันนี้น่ะเห็นผู้เฒ่าสองคนนั่งยองๆกินข้าวอยู่กำลังคุยกันอยู่จั่งซี้แหมค่ะคือจั่งเป็นงานเป็นการแล้วบัดนี้คันสิไปคันสิเมีย ก็ อย่าฟ้าวไปสิให้โชคจั่งซี้น่ะถามว่าสิเมียแล้วบ่จั่งซี้แหมค่ะ ผู้หนึ่งว่า035ผู้หนึ่งว่าบ่แม่นว่าซั่นเถียงกันบ่แม่นมันสิเป็น516ว่าซั่นอันสองตัวน่ะ57ตัวเดียวเด้ออีนางว่าซั่นอย่าลืมเด้ออย่าลืม คันถูกแล้วน่ะ ให้มาหาพ่อใหม่เด้อว่าซั่นว่าป๊าดเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาป๊าดเพิ่นคือบอกคักแท้หั่นว่าซั่นต้องเบิ่งเด้อเจ้อุ๊ว่าซั่น คันมันถูกก็ดีไปว่าซั่น คันมันบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อแต่ว่าเพิ่นบอกคักโพดว่าซั่นว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะแนวทางเท่านั้นชอบจัดขัดผ่านคันบ่มักก็ให้ผ่านไปเนาะค่ะ สำหรับเลขปู่ตา วันที่16ธันวาคม68 035 053นี่แหละค่ะ ตัวเดียวกันนั่นล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็น053ไหนบ่เพิ่นเน้นให้ เน้น053นะแต่ว่าข้างล่างนี่ ให้57ตัวเดียวค่ะ57อย่าลืมเด้ออีนางว่าซั่นถูกแล้วให้มาหาพ่อใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ส่วนตัวหนึ่งที่เพิ่นเถียงกันก็คือ516ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงๆรวยๆปังๆให้รวยยกช่องเด้อค่ะสวัสดีค่ะ